สวัสดีค่ะ ชื่อชนากานต์ พรมอุทัย เป็นอาจารย์พิเศษอยู่ สาขาวิชาพืชไร่ ภาควิชาพืชศาสตร์และทรัพยากรธรรมชาติ คณะเกษตรศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ จบการศึกษาระดับปริญญาตรีในปีพ.ศ. 2541 จาก สาขาวิชาโรคพืช คณะเกษตรศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ หลังจากนั้นได้รับทุนศึกษาต่อในระดับปริญญาเอก คือทุนปริญญาเอกกาญจนาภิเษก ศึกษาในสาขาวิชาพืชไร่ คณะเกษตรศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ วิจัยที่ทำส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับคุณภาพข้าว ซึ่งจะเน้นในเรื่องของการเพิ่มคุณค่าทางโภชนาการในข้าวไทยนะคะ โดย โภชนาการที่ทำส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับธาตุเหล็กและธาตุสังกะสี โดยการเพิ่มธาตุเหล็กและธาตุสังกะสีเข้าไปในเมล็ดข้าว โดยวิธีการในการเพิ่มปริมาณธาตุเหล็กและธาตุสังกะสีในเมล็ดข้าวนะคะ เราก็จะทำกัน5ประการใหญ่ๆ ก็คือประการแรกเราก็ใช้วิธีการปรับปรุงพันธุ์นะคะ โดยการคัดเลือกพันธุ์ที่มีธาตุเหล็กและธาตุสังกะสีในปริมาณที่สูง เพื่อเอามาผสมพันธุ์กับ พันธุ์ข้าวที่เป็นความต้องการของผู้บริโภค ก็เอามาผสมกับพันธุ์ที่เป็นที่ต้องการของผู้บริโภคอย่างพันธุ์ข้าวขาวดอกมะลิ 105 อย่างนี้นะคะ ประการที่2ก็จะเป็นการจัดการสภาพแวดล้อม และประการที่3เราก็จะใช้เทคนิคทางโมเลกุลาร์คือการตัดต่อยีนนะคะ อีกประการคือประการที่4เนี่ยเป็นประการที่เรากำลังทำอยู่ตอนนี้ และประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก คือการ เพิ่มธาตุเหล็กและธาตุสังกะสีเข้าไปโดยตรงในเมล็ดข้าว ซึ่งที่เราทำอยู่ก็เป็นในข้าวนึ่งนะคะ เราจะเพิ่มในระหว่างกระบวนการนึ่งข้าว ซึ่งเราพบว่าสามารถที่จะเพิ่มธาตุเหล็กสังกะสีได้ มากสูงสุดถึง 50 เท่า เปรียบเทียบกับข้าวที่ไม่ได้เติมธาตุเหล็กและสังกะสีนะคะ วัตถุประสงค์ในการเพิ่ม ปริมาณธาตุอาหารเข้าไปในเมล็ดข้าวเนี่ยค่ะ เพื่อผู้บริโภคโดยตรง คือสามารถที่จะ ได้รับสารอาหารธาตุเหล็กและสังกะสี และอีกประการหนึ่งก็จะมีผลโดยตรงต่อ ชาวนาไทยและการส่งออกของไทย ที่หลังจากที่ ข้าวไทยนะคะมีปริมาณธาตุอาหารเพิ่มขึ้น ชาวนาไทยก็สามารถที่จะขายข้าวได้ในราคาดี การส่งออกของประเทศไทยก็จะอยู่ในระดับที่ดี ดีใจมากที่ได้รับรางวัลนักวิทยาศาสตร์รุ่นใหม่ในครั้งนี้นะคะ และขอขอบคุณผู้มีส่วนร่วมในการทำงานวิจัยทุกท่านที่ทำให้ดิฉันประสบความสำเร็จในครั้งนี้ ขอบคุณทุนวิจัยจากทุกหน่วยงานนะคะ ที่ได้สนับสนุนในเรื่องงบประมาณในการทำวิจัยในครั้งนี้ ขอบคุณค่ะ